สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elasticshop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยกราบสวีดัสสวัสดีทุกทุกคนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็สวีดัสสวัสดีเอ้ยสวัสดีไปแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ยมึนโอเควันนี้เราอัดคลิปดึกกันนิดนึงละกันนะผมตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วเราจะมารีวิวตัวละครที่ทุกคนเห็นกันแล้วในปกคลิปนะผมก็คือตัวละครหมูป่านะครับผมร่าง เอส เอส อาร์ นะผมหรือชื่อหลักของเขาคืออิโนสุเกะละกันนะครับผมปานสัตว์ป่าของเขานะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสายแทงค์อีกตัวละครหนึ่งที่คนไม่สนใจเลยนะครับผมไม่สนใจไม่มองไม่เห็นอะไรเขาเลยนะครับผมแบบไม่ไม่แลเลยเอาง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าการรีวิววันนี้เขาจะโชว์ประสิทธิภาพได้ดีแค่ไหนและทำให้คนมามองว่าเขาเก่งได้แค่ไหนละกันนะครับ ซึ่งท้ายคลิปเดี๋ยวเราจะมาพูดเก็บตกด้วยละกันทำไมถึงตัวละครตัวนี้นะครับผมคนไม่ใช้งานละกันนะครับผมอะไรทำนองนั้นเลยซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับ skill ที่หนึ่งของเขาเป็นการสร้างความเสียหายหนึ่งเป้าหมายนะครับผมเล่ไม่หมดแค่นั้นนะครับผมจะเป็นการสร้างโล่นะครับผม หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีที่เราทำ damage ไปนะครับผมต่อไป skill ที่สองของเขานะครับผมเพิ่มพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ทำให้โดน damage เบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยสำหรับ skill passive นะครับและก็ skill ที่สามของเขาเนี่ยเป็นการสร้างความเสียหายทั้งหมดเลยนะครับผม หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมที่จะเป็นการสร้างสถานะ stun ให้กับเป้าหมายได้นั่นเองนะครับผมหนึ่งรอบด้วยกันสถานะ stun ตรงนี้และต่อไป skill ที่สี่ของเขานะครับผมก็จะเป็นการที่สามารถนะครับผมสะท้อนเป้าหมายได้ซึ่งการสะท้อนคือเวลสามเนี่ยผมการสะท้อนคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ได้รับและสูงสุดไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับผมในการที่สะท้อนกลับไปนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้ก็มี skill แค่นี้แหละเป็นตัวละครตัวแรกนะผมที่เรารีวิวได้โคตรไวในเรื่อง skill เป็นไงทุกคนไวแค่ไหนถามใจเธอดูโอเคต่อไปนะครับผมเรามาดูของกันนิดนึงละกันนะครับของที่ผมใส่อยู่นะตอนนี้นะครับผมก็จะเป็นการที่สร้างโล่ให้กับเพื่อนนะครับผมทุก turn นะครับผมนี่เลยที่เราใส่มานะครับโอเคต่อไปนะครับผมเป็นการฮิวเลือดให้กับตัวเองทุก turn เหมือนกัน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับและการที่เราใส่สมุดมานะครับผมก็คือเป็นแนวปั่นล้วนๆเลยนะครับผมเป็นการที่ทางซ้ายและขวาชุบชีวิตครับไม่มีอะไรมากมายคือตัวละครตัวนี้ต้องโดนตีก่อนครับผมถึงจะมีประโยชน์นะครับเพราะว่าการสะท้อนของเขาอะไรประมาณนั้นเลยโอเคมาดูซิว่าเขาจะทำประโยชน์ได้มากแค่ไหนละกันนะครับซึ่งวันนี้ ไม่ได้มาเอาชนะหรือมาเอาแพ้ครับเราจะมาดูความสามารถของตัวละครอิโนสุเกะละกันนะครับว่าจะเป็นจังไซนะครับผมโอเคเราขออนุญาตเจออันดับที่สิบก่อนละกันนะครับผมแล้วค่อยมาอันดับเก้าเนาะเพราะว่าดูจากโซนอันดับเจ็ดน่าจะไม่รอดนะครับผมน่าจะไม่ดูชิโนสุเกะโอเคผมชิโนบุเราได้ปล่อยมาก่อนหนึ่งทีนี่ผมแล้วก็ตัวละครนะเราปล่อยคืนไปแล้วก็ทำอายกเขา skill มานะผมกิยู skill มาอีกรอบนึงแล้วก็กิยูขออนุญาตสับเบิ้ลไปอีกหนึ่งรอบครับผมโอเคครับตอนนี้ติดป้ายไปแล้วสำหรับตัวละครโอบานาของเขานะครับและเป็นยังไงครับผมชิโนบุเห็นไหมครับผมจะมีการสะท้อนกลับมานะครับลองสังเกตดีๆนะครับชิโนบุจะโดน damage ตลอดนะครับผมต่อให้เราจะไม่โดน damage ก็ตามนะครับผมเห็นไหมเรามีโล่อยู่ที่สร้างมานะครับผมแต่การที่เขาสร้าง damage มาหาเราแล้วเนี่ยเขาจะได้สะท้อนกลับไปอะไรประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้ดีมากและ skill ที่หนึ่งทำงานปั๊บเนี่ยผมก็จะเป็นการสร้างโล่เพิ่มขึ้นมาให้กับตัวเองนะครับตอนแรกมีแค่โล่เดียวนะครับ แต่พอเขา skill ไปปั๊บก็จะมีโล่เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็คือโล่ที่เขาสร้างมานั่นแหละนี่นะครับผมเขาจะมีโล่เพิ่มขึ้นมานะครับทำนองนั้นเล็กๆน้อยๆแหละครับไม่มีอะไรมากมายอยู่แล้วโล่เขาอะ ซึ่งโล่ของเขาก็ได้รับตามความเสียหายที่เขาทำนั่นแหละนะครับผมอะไรประมาณนั้นโอเคผมทำ damage ไปอยู่หนึ่งล้านกว่าเลยนะครับผมสำหรับตัวละครกิยูร่างเสาหลักของเรานะครับโอเคขออนุญาตลิงก์คลิปนิดนึงละกันนะครับผมเรามารีวิวสายแทงก็อาจจะไม่ค่อยเห็นอะไรมากมายละกันนะครับผมแต่ละครหมูป่าเนี่ยน่าจะเป็นแทงตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ารีวิวง่ายครับเพราะว่าขอแค่โดนตีก็พออะไรประมาณนั้นนะครับโอเคครับกิยูเราได้สับไปก่อนหนึ่งทีครับเพราะติดใบอยู่ครับแล้วก็เบิ้ลไปหนึ่งรอบ โอเคทามายะครับผม skill มาครับ คือเราสังเกตดีนะครับผมเห็นไหมฝั่งตรงข้ามโดน damage ทุก turn นะครับไม่ต้องกลัวครับเขาตีเราแล้วก็เขาก็ได้รับ damage คืนไปด้วยแต่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันน้อยนะครับถ้าพูดตรงๆเลยนะครับแต่ถ้าจะรับ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็โกงไปอยู่ดี <laughs> โอเคก็ถือว่านั่นแหละ สมดุลแล้วแหละนะครับถ้าพูดตรงๆนะครับผมสำหรับตัวละครสะท้อนนะครับอืมแม่งก็จะเวอร์เกินไป เห็นไหมครับทุกคน สะท้อนมาเล็กๆน้อยๆนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็มาถึง skill ที่สองเขาแล้วผมเป็นการสร้างความเสียหายหมู่นะครับแล้วก็มีโอกาส stun เป้าหมายได้ซึ่งตอนนี้โอบาไนติด stun ไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมเห็นไหมแล้วก็หายไปแล้วด้วยไวไหมล่ะ <laughs> เพราะว่ามีแค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะของสำหรับ stun ของเขานะครับผมอาจจะไปไวกันนิดนึงเพราะว่า skill เขาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมากๆเลยนะครับผมแต่ผมอยากจะ slow clip ให้ดูแล้วกันนะครับว่าเขาสร้างความเสียหายไปหมู่นะครับแล้วก็จะเป็นการมีโอกาส stun สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้กับเป้าหมายได้ซึ่ง damage ของเขาไม่ต้องไปหวังครับมันเบานะฮะอืม ไปหวังอย่างเดียวคือการที่เขาโดนโจมตีแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามโดนสะท้อนกลับไปเห็นไหมได้รับสะท้อนทุก turn นะครับประมาณนั้นเลย feel แบบนี้ครับผม feel แบบมาตีฉันสิมาตีฉันเลยซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมสมุดที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นพวกโยยุนะครับผมเพิ่ม เอช พี เลยก็ว่าได้นะครับผมใส่ เอช พี ไปเยอะๆเลยนะครับเพิ่มพลังโจมตีก็ไม่ต้องไม่ต้องใส่ไปหรอกนะครับต่อให้พลังโจมตีจะเพิ่มการสร้างโล่ของมันก็เถอะนะครับแต่ผมไม่แนะนำพลังโจมตีครับเน้นป้องกันแล้วก็เน้นเลือดไปเลยครับอะไรประมาณนั้น เพราะว่าเราต้องการเอามายิงแบบจริงๆนะครับผมเพราะว่าข้อเสียของตัวละครอิโนสุเกะนะครับผมจะไม่มีการลดความเสียหายอะไรเลยนอกจาก skill ติดตัวของเขานะครับผมเออเลยผมแนะนำว่าใส่สมุดที่เอามาแก้จุดอ่อนของเขาได้จะดีมากๆเลยนะครับ โอเคเพราะตอนนี้เราไม่รู้จะรีวิวอะไรของเขาไปแล้วนะครับผมมันก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเรามาดูข้อดีและข้อเสียละกันนะฮะ <laughs> เพราะว่าตัวแท้งอ่ะไม่มีอะไรอยู่แล้วอ่ะมันต้องโดนโจมตีก่อนครับถึงจะมีประโยชน์เนี่ยโจมตีปั๊บแล้วก็สะท้อนครับแค่นั้นเลยครับอืม skill ที่หนึ่งก็เป็นการสร้างโล่ให้กับตัวเองครับเห็นไหมเล็กนิดหน่อยครับไม่เยอะมากมายเห็นปะสร้างมากระต้อยหนึ่งนะฮะ <laughs> โอเคครับผมน่าจะจบเกมแล้วหรือเปล่าเราก็จะได้เปลี่ยนคู่ต่อสู้เลยละกันนะครับผมปรับปรับปรับโอเคครับผมเปลี่ยนคู่ต่อสู้ได้นะครับซึ่งรับ damage เท่าไหร่ดูซิโอเคผมก็ถือว่าทนมือทนไม้อยู่นะครับผมโอเคได้อยู่นะครับผมรับ damage ไปได้เยอะที่สุดโอเคเราเจอดับเจ็ดเลยละกันนะครับผมมาดูซิว่าอินุสุเกะจะละลายเป็นน้ำหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะโชว์ปาฏิหาริย์อะไรสักอย่างให้เราดูมาครับผมชินุบุเราสับไปก่อนโอ้โหดูโล่เขาดิโคตรแตกต่างกับเราเลยนะครับผมเพราะว่าข้อดีของตัวละครคิวจูโร่มันได้โล่แบบไม่จำเป็นต้องทำอาหารอะไรเลยนะครับผมก็แจกโล่กับเพื่อนๆแล้วแต่ชินุสุเกะมันแบบขี้เกียจอะไม่อยากจะสร้างโล่ให้ใครคืองกอะครับสร้างโล่ให้แค่ตัวเองพอนะประมาณนั้นเลยนะครับผมโอเคชินุสุเกะสับมานะครับผมแล้วก็ทันจิโร่เขาสับไป stun ด้วยมึงดวงดีมากทามาโยทำการตีมาก่อนหนึ่งทีแล้วก็สับไปนะครับผมคิวจูโร่เขาได้สับคืนมานะครับผมแล้วก็เราก็ผมเป็นการสร้างโล่ให้กับตัวเองเห็นไหมสร้างโล่ขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมไม่มีอะไรมากมายโล่ก็จะหายแล้วดูจากทรงโอเคผมโล่หายแล้ว <laughs> โอเคคิวเสาหลักของเราได้สับครับผมแล้วก็ชิโนบุน่าจะไม่ได้ skill ครับเพราะตอนนี้ติด stun อยู่โอเคครับข้ามไปแล้วก็มากิยูเสาหลักครับได้สับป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 ับโอเคแรงอยู่ขอ skill ใหม่ครั้งหนึ่งไหมไม่ skill ครับผมเซนสึเขาได้สับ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 เป็นที่ร้อยโอเคครับผม stun ถูกตัวละครด้วยไม่ stun ตัวละครหมูป่าเราและกูจะรีวิว skill ยังไงไอ้หนุ่มแล้วก็ทันจิโร่ครับผมปานวารีบึ้มโอเคครับผม stun มาเห็นไหมโดนด้วยนะครับผมตอนที่เขาตีนี่ผมเขาจะได้รับความเสียหายไปด้วยการสะท้อนนั่นเองนะฮะไม่ต้องกลัวตีฉันเลยตีฉันเลยครับมาตีฉันเลยนะครับผมมาทำนองนั้นฟาดมาเลยคิวจูโร่ปึ๊บหนึ่งล้านเจ็ดครับผมโอ้โหแรงมากๆหมายถึงว่าเราโดนแรงมากๆไม่สะท้อนแรงนะฮะ <laughs> ปึ๊บโอ้โหสะท้อนก็แรงอยู่แหละนะครับผมแต่เราโดน damage แรงกว่าครับ <laughs> โอเคครับผมอึบปึ๊บล้างมากันก่อนนะครับผมทำการฮิวเลือดเขาปล่อยหน้าไม้จูเก๋อมากันก่อนเอ้ยไม่ใช่ถังซานในบ้าเอ้ยโอเคครับตอนนี้เราก็เพียงแค่รอ turn เหมือนเดิมแต่สะท้อนของเราดีอย่างหนึ่งครับผมมันจะทะลุโล่นะครับถ้าพูดตรงๆนะครับผมโล่จะทะลุนะครับสำหรับโล่คิวจูโร่ที่สร้างมานะครับเห็นไหมไอ้สีทองเนี่ยโดน damage ไปนะครับผมโอเคโอ้โหสี่แสนแปดเดสมอเร่เลยนี่ผมฝันดีลติสเวตเลยนะครับผมไม่ทันได้รีวิวโอเคครับผมตัวละครอิโนสุเกะนะครับผมที่เขาไม่เลือกใช้กันนะครับเพราะว่าสะท้อนของเขาอ่ะเป็นการที่สะท้อนแบบจังหวะเดียวนะครับผมคือแบบสะท้อนไม่แรงเอาตรงๆเลยละกันคือถ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับผมมีพวกตัวละครเนซึโกะจังเนี่ยผมเขาก็ฮิวเต็มหลอดแล้วใช่ไหมทำให้สะท้อนอ่ะไม่มีประโยชน์เลยครับทุกคนคือแบบออกไปจากเกมนี้เลยอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมสำหรับการฮิวของเนซึโกะจังเนี่ยที่มันได้มาแบบเวอร์วังอลังการมากๆแต่ใน meta ช่วงต้นเกมอาจจะเล่นได้ครับผมเพราะว่ากว่าจะถึง turn ชิโนบุกว่าตัวละครทามาโยจะฮิวมันฮิวเบาไงอะไรประมาณนั้นแล้วกว่าจะได้ฮิวคือมันนานครับเพราะว่าต้องขึ้นสองดาวฟ้าก่อนอะไรประมาณนั้นทำให้อิโนสุเกะเนี่ยอาจจะเล่นต้นเกมได้แต่คนไม่ค่อยปั้นเพราะว่า มันเป็นตัวละครที่เล่นได้สักพักหนึ่งแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวละครอื่นแล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือตัวละครเขานะครับ ไม่มีการที่ลดความเสียหายนอกจาก skill ตรงนี้เลยครับอืมรวมถึงครับ การสร้างโล่เขาสร้างให้แค่ตัวเองไงต่างกับคิวจูโร่ครับที่เขาสามารถสร้างโล่ให้ทั้งทีมได้นะครับไม่ว่าจะเป็น skill ติดตัวของเขาหรือจะเป็น skill ulti ของเขาที่สร้างโล่ดูดซับ damage ได้หนึ่งครั้งเลยอะไรประมาณนั้นแบบตึงๆนะครับมันยังไม่ค่อยแบบมีลูกเล่นอะไรมากมายนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ ซึ่งผมไม่ตั้งใจจะรีวิวตัวมันหรอกเอาตรงๆเลยละกันนะครับแต่ที่เราไม่ได้มารีวิวมันเนี่ยเพราะว่าเราตั้งใจเอาตัวนี้เป็นอาหารให้กับกิยูแต่เราอัพผิดนะครับผมเราดูผิดว่าเป็นสองดาวฟ้านะครับกูได้มาหนึ่งหนึ่งดาวรุ้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยกูจะเอาแค่สองดาวฟ้าอะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยเกิดมาเป็นคลิปนี้โอเคแล้วเจอกันครับประมาณนี้แหละบ๊ายบาย
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.